ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook Printtech และ จี เอส อี Expo ทุกๆท่านนะคะ ดิฉัน Tisalak Nambut ค่ะ เป็น Senior Marketing ของบริษัท One to One Creation จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงงาน Printtech สัญจรออนไลน์นะคะ ซึ่งเราจะจัดขึ้นใน Facebook Page ของ Printtech Exhibition นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ ทางทีมงานนะคะได้รวบรวมโปรโมชั่นจากร้านค้าในวงการงานพิมพ์ งานป้าย งานพิมพ์สกรีนและบรรจุภัณฑ์มาให้เพื่อนๆได้เลือกคัดสรรสินค้าอย่างมากมายเลยค่ะ มีทั้งเครื่องพิมพ์ Inkjet แบรนด์ดังๆ เครื่อง ซี เอ็น ซี กรอบไฟ แอล อี ดี และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย และที่ขาดไม่ได้เลยคือสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของเราดังต่อไปนี้ New Star Media and Advertising ที เอ็น เค Pack Printer Sale and Service New Star Lightech Thailand บี พี เอส กรุงเทพ ปภาวิน Star Jet Ink Sub เอส เอ เอส Inkjet Supply แอล ที Media Thailand เฮงเฮง แอล อี ดี Media และ Hybrid Sublimation ค่ะ แล้วก็ทางทีมงานนะคะ ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์นะคะ ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของเราในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ที่เราจะไปรับชมสินค้าและโปรโมชั่นจากผู้ประกอบการนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรม Printtech สัญจรออนไลน์ในครั้งนี้ อย่ารอช้ากันเลยค่ะ ไปรับชมกันดีกว่า
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะยานะคะเป็นตัวแทนใน
ใช่ค่ะ
บริษัทปภาวินนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเป็น marketing ค่ะ เป็น senior marketing ของทางบริษัทปภาวินจำกัดค่ะ
ยินดี
ค่ะ
อย่างยิ่งค่ะที่ปภาวินให้โอกาสกับทีมงานของ Printtech นะคะได้เข้าร่วมกิจกรรม Printtech สัญจรครั้งนี้ให้คุณชลิดานะคะแนะนำบริษัทปภาวิน
ค่ะ ค่ะ
สักนิดหนึ่งค่ะเพื่อให้เพื่อนๆอยู่ในแวดวงได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ คือบริษัทปภาวินนะคะ ได้ดำเนินกิจการมาทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสอง ปีนะคะ โดยการภายใต้ผู้บริหารคือคุณประภาพรมโนมัยบูรณ์นะคะ ก็คือกรรมการผู้จัดการของบริษัทเราค่ะ บริษัทปภาวินนะคะ ได้จัดจำหน่ายกระดาษเคลือบพิเศษภายใต้แบรนด์ Hi-Jet นะคะ ก็คือมันจะมีทั้งกระดาษ
ค่ะ
inkjet กระดาษเลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ กระดาษ sublimation กระดาษเคลือบพิเศษต่างๆ ที่จะใช้ทั้งเป็นแบบไซส์ต่างๆ ที่เหมาะแก่ผู้ประกอบการด้วย แล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไปที่ใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นไซส์ เอ สาม เอ สี่ หรือใดๆก็ตามที่สามารถนำไปใช้งานได้
ปภาวินร่วมออกงานกับ Printtech มาโดยตลอดนะคะพอจะ บอกเล่าถึงความประทับใจในการทำงานของ Printtech สักนิดนึงได้ไหมคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา
<laughs> บอกว่าต้องขออนุญาตออกตัวนิดนึงเนาะว่าด้วยโมมาใหม่แต่ว่าสิ่งที่ได้รับรู้มากับทางพี่ๆที่เขาส่งต่องานมาให้หรือเกี่ยวกับทาง Printtech เนี่ยคือ รับทราบมาว่าทางพี่ๆ Printtech เนี่ยน่ารักมากแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดโดยที่แบบ ทางเรามีมีสินค้าอะไรพิเศษทาง Printtech ก็จะนำไปโปรโมทโฆษณาให้โดยตลอดไม่ว่าจะมีงานออกงานอะไรหรือทำอะไรก็คือมีการให้เกียรติทาง Hi-jet ทางปภาวินเนี่ยค่ะ นำสินค้าไปเสนอกันมาโดยตลอดเลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆแล้ว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทางปภาวินจะนำสินค้าอะไรที่มาเป็นโปรโมชั่นเดือนเก้าให้กับ
<laughs> ค่ะ
Printtech ออนไลน์
ปภาวินและทาง Hi-jet อะค่ะด้วยที่เราสินค้าของเราก็คือจะเป็นกระดาษพิเศษต่างๆ
ค่ะ
Supplementation Milky Stick อะไรพวกนี้เนาะที่ว่าเราจะคอยมา
ค่ะ
support ทางผู้ประกอบการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือว่าจะเป็นของแถมหรือว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยทางเราอะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ติดต่อมาจาก Printtech แน่นอนความที่ว่าบริษัทเราตอนนี้ปภาวินนะคะภายใต้แบรนด์ Hi-jet เนี่ยไม่ได้ทำแค่ Hi-jet อย่างเดียวเราก็มีสินค้าอื่นๆด้วยอย่างเช่นตัวหน้ากากอนามัยตัวไฮแคร์ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่ค่ะใส่อยู่ใส่เล
อ่า โอ้ยขอบคุณมาก
ย <laughs> ใส่อยู่ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะก็คือตัวเนี้ยเดี๋ยวยังไงเนี้ยเราอาจจะมีโปรพิเศษที่จะตอบแทนผู้ประกอบการแล้วก็ตอบแทนลูกค้าที่มาจากทาง Printtech อย่างเงี้ยค่ะเรามีให้แน่นอนไม่ต้องห่วง
ฟังอย่างนี้แล้วลูกค้าชาว Printtech ปลื้มใจแล้วก็แบบ
ขอบคุณมากค่ะ
มั่นใจมากๆเลยว่าจะต้องได้ซื้อสินค้าที่คุณภาพดีราคาถูกแถมสามารถนำไปทำกำไรต่อได้อีกเยอะเลยนะคะต้องขอบพระคุณน้องชลิดามากนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาแนะนำบริษัทแล้วก็บอกโปรโมชั่นดีๆนะคะยังไงขอให้
ใช่ ยินดีมากค่ะ ค่ะ
ทุกท่านลองติดตามโปรโมชั่นของทาง Hi-jet นะคะกระดาษ Hi-jet เป็นกระดาษดีมีคุณภาพนะคะในวงการงาน
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะสามารถติดตามได้ที่เพจนี้นะคะ
ได้ค่ะ
Printtech นะคะสัญจรออนไลน์ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ กับกิจกรรม Printtech สัญจรออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ ทางเรายังมีกิจกรรมให้คุณลูกค้าได้ร่วมสนุกกันนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าซื้อสินค้าในช่วงเวลา Printtech สัญจรออนไลน์ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทขึ้นไป คุณลูกค้าสามารถส่งใบเสร็จมาร่วมลุ้นรับของรางวัลกับทางเราได้เลยนะคะ ของรางวัลของเรามีทั้งหมด สาม รางวัลนะคะ รางวัลที่ หนึ่ง เครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี รางวัลที่ สอง นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ และรางวัลที่ สาม ชุด gift set พรีเมียม และในปีหน้านะคะ เตรียมพบกับงานใหญ่ของเรานะคะ ที่กำลังจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Printtech Exhibition ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย